เธอจนกว่าวันที่ฟ้าของเธอสดใส ตราบที่เมฆฝนยังไม่พ้นไป ขอเป็นคนข้างข้าง
เหมือนมีดราม่านิดๆหน่อยๆที่พี่ป้อนออกมาบอกว่าจะไม่มีละครแจมฟิล์มแล้วอะไรแบบเนี้ย
อ่าฮะ อ๋อ
เราได้เห็นไหมจ๊ะ
เห็นครับเห็นผมก็อ่านอยู่ก็
อ่า
จริงๆก็เคารพการตัดสินใจเคารพความคิดเห็นของแฟนคลับด้วยของทางผู้ใหญ่ด้วยครับจริงๆเราไม่ได้มันอยู่ที่จังหวะเวลาโอกาสมากกว่าถ้าวันหนึ่งจะได้เล่นคืออย่างพวกผมบอกสองคนพวกผมบอกตลอดว่าพวกเราไม่ได้ไปไหนกันพวกเรายังอยู่ช่องเดียวกัน
อืม
ยังมีโอกาสร่วมงานกันแต่อย่างที่บอกแหละครับมัน confirm ไม่ได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตผมก็
อืม
confirm ไม่ได้ว่าจะมีละครด้วยกันในอนาคตหรือจะไม่มี
อืม
แต่การไม่มีอ่ะมันเป็นไปได้ยากมากเพราะมันอยู่ช่องเดียวกันแต่ว่า
อืม
ด้วยบทบาทแบบไหนอ่ะพวกเราสองคนเป็นนักแสดงครับ
อืม
พี่ฟิล์มผมเป็นนักแสดงพูดเสมอว่าเรามีหน้าที่แสดงบทบาทที่เราได้รับออกไปให้คนดูดูมีความสุข สิ่งที่แฟนคลับเขาหวังเขาก็อยากเห็นการที่แบบเคมีสองคนมาคู่กันแหละ
อืมอืม
แต่ ผมว่า สุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่โอกาสกับเวลาอนาคตว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นใน part การทำงานของพวกผมอะครับจริงๆไม่อยากให้ไปตีว่าแบบจะมีหรือไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
หรือว่าไปตั้งความหวังจนเกินไปหรือว่าไม่ตั้งความหวังเลย
อืมอืม
พูดเป็นกลางๆไว้ดีกว่าว่า ผมไม่รู้อนาคต
อืม
แต่ผมก็เคารพความคิดเห็นของทุกๆคนครับไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับเราอ่านหมดทุกอันผมไม่อยากให้มีดราม่าอะไรแบบนี้เกิดขึ้นเพราะมันไม่ดีหรอกครับคนโดนว่าก็ไม่ดีแฟนคลับก็รู้สึกไม่ดี
อืม อืม อืม
ผู้ใหญ่ก็รู้สึกไม่ดีพวกผมก็รู้สึกไม่ดีเหมือนกันนะมีดราม่าคือไม่อยากให้มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
อืม
แจมรู้สึกไงบ้างในมุม
ผมไม่ได้ไปไหนพี่ยังสนับสนุนผลงานพวกผมได้
อืม
พวกผมก็ยังอยู่ในช่องเหมือนกันเหมือนเดิมก็ยังเจอกันเหมือนเดิมเวลามีงานมีโอกาสได้มาทำงานอีเวนต์แบบนี้ก็ได้มาเจอกันอยู่ดี
เออ
แฟนมีตพวกเราก็ยังมีให้ดู ส่วนเรื่องงานแสดงไอ้พวกนั้นมันใช้เวลานานมากครับมันผ่านกระบวนการการ casting กันอะไรต่างๆนานาผมว่าบทบาทแต่ละคนที่ได้รับอ่ะมันผู้ใหญ่เขาก็เลือกดีแล้วแหละ
เออ
เขาเลือกดีแล้ว ถามว่าไอ้เรื่องที่แบบจะมาเล่นด้วยกันหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้ฮะอนาคตไม่รู้เหมือนกัน
อืม จริงอะไรอืม
ก็อย่างบอกพวกผมฐานะพวกผมคือตอนนี้คือนักแสดง
อืม เออคือหลาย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 คนเขาอาจจะ
อย่างดราม่าที่เกิดขึ้นได้คุยกับฟิล์มไหม
อ๋อถ้ากับพี่ฟิล์มนะครับส่วนใหญ่เจอกันตามงานก็แป๊บๆครับไม่ได้นั่งคุยกันเรื่องแบบดราม่ากัน
กันแฟนแบบรักพี่ฟิล์มไหม
พี่ฟิล์มไหนพี่ฟิล์มอยู่บ้าน
พี่แจม รักพี่แจมไหมรักพี่แจมไหม
คัดเอาใหม่เมื่อกี้อะไรนะ
รักพี่แจมไหมคะ
ไปดู EXO วะ EXO อ่ะ
แจมยังไม่มองเราเลยเนี่ย
นี่นะ
บ๊ายบาย
อ๋อสอง เดี๋ยวผมต้องกลับแล้วนะ
บ๊ายบาย
กลับบ้านกันดีๆแล้วก็อย่าลืม ไปฉีดวัคซีนกันด้วย
วัคซีนอะไรนะ
ฉีดวัคซีนกันด้วย
วัคซีนอะไรแจม
ผมน่าจะไปฉีดแหละเพราะว่าผม ทำงานในป่าเยอะ โอเคไปแล้วนะไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย เจอกันงานหน้านะครับบ๊ายบาย อย่าลืมกินยากันยุงนะ